ความรักสะพานสารสินจังหวัดภูเก็ต หมายถึงตำนานความรักอันน่าเศร้าของหนุ่มสาวสองคนคือโกดำและกิว ซึ่งใช้สะพานสารสินเป็นสถานที่จบชีวิตของตนเองในปี 2516 เนื่องจากไม่ได้รับการยอมรับจากครอบครัว เรื่องราวนี้โด่งดังจนนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์ชื่อ สะพานรักสารสิน และเพลง รายละเอียดของตำนาน โกดำ นายดำแซ่ตัน พนักงานขับรถสองแถวรับจ้างและกิ่ว กาญจนาแซ่หงอ นักศึกษาวิทยาลัยครู สาเหตุความรักของทั้งคู่ถูกกีดกันจากครอบครัวของกิ่วซึ่งมีฐานะดีกว่า เนื่องจากไม่เห็นด้วยกับการที่กิ่วจะคบหากับโกดำด้วยความน้อยใจ ด้วยความสิ้นหวังและหาทางออกไม่ได้ ทั้งคู่จึงตัดสินใจผูกผ้าขาวม้าติดกันและกระโดดลงจากสะพานสารสินเพื่อจบชีวิตไปพร้อมกันในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2516 ผลกระทบ เรื่องราวนี้สร้างความสะเทือนใจอย่างมากจนกลายเป็นตำนานที่เล่าขานต่อมา การสืบสานตำนาน ภาพยนตร์ สะพานรักสารสิน ออกฉายในปี 2530 และภาพยนตร์ที่สร้างจากเรื่องจริงชื่อ สะพานรักสารสิน 2216 ออกฉายในปี 2566 ละครโทรทัศน์ มีการสร้างเป็นละครโทรทัศน์หลายครั้ง เพลง มีเพลงชื่อ สะพานรักสารสิน โดยวงศิมิลัน สะพานในปัจจุบัน สะพานสารสินเดิมได้กลายเป็นสะพานสำหรับคนเดินและหอชมวิว ส่วนสะพานที่ใช้สำหรับการสัญจรในปัจจุบันคือ สะพานท้าวเทพกระษัตรี ท่านใดเคยชมภาพยนตร์หรือฟังเพลงโปรดบอกหน่อยนะครับว่าเป็นเช่นใดในยุคนั้น